สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวหนูพาเดินดูในสวนนะคะ ก็จะมีทั้งไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็ไซส์กระถางสี่แบ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็หนูฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ มีหลายท่านมากเลยนะคะ ทักมาว่าที่สวนนะคะ โดนลมพายุหรือเปล่า เพราะว่ามีข่าวที่จังหวัดพิจิตรใช่ไหมคะ ก็ที่สวนหนูโดนแค่วันนั้นนะคะ ที่ถ่ายให้ดูนะคะ ก็ตอนนี้ต้นไม้ลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าที่เขาโดนหนักๆจะเป็นอีกอำเภอหนึ่งนะคะ ที่มี ผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ก็ที่สวนไม่โดนหนักนะคะนี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ทักมาเป็นห่วงกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปเดินดูในสวนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปเดินดูต้นไม้ด้วยก็ได้ค่ะ ที่มีล้มนะคะ มีแค่ตรงนั้นแหละค่ะ นอกนั้นไม่มีอะไรเป็นอะไรนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่มีล้มก็มีแค่ตรงนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่เสียหายอะไรค่ะ โดนบ้านไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ บอนสีตรงนี้ที่หายไปนี่คือมันมีนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามันพลาดมาก็เลยไม่โดนบอนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูกระถางสี่กันต่อนะคะ กระถาง4 นิ้ว อันนี้เขาสมิงนะคะ เขาสมิงตัวนี้ก็จะเป็นไม้กระสีบอนเก่านะคะ อันนี้ก็ตอนนี้มีไซส์50 บาทแบ่งอยู่นะคะ เขาสมิง นี่ค่ะ แล้วก็จะมี นางรากสดแบบไม่ป้ายนะคะเผื่อใครอยากได้ อันนี้จะเป็นออกประมาณนี้ อันนี้ให้ไป50 บาทนะคะ นางรากสดไม่ป้าย อันนี้เป็นกระถาง4 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ไก่ราชาวดีนะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ สุนทรภู่นะคะ โตใบแข็งก้านแข็งนะคะ ตัวนี้ก็ให้ไป50 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ลูกไม้เปิดกลมม่วงนะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ อันนี้ น่าจะมีต้นเดียวแล้วนะคะอ๋อมี2ต้นข้างในอีกนะคะ ให้ไปต้นละ80 บาทค่ะ นางรากสดถ้าเป็นต้นนี้ต้นใหญ่มันจะป้ายมาแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ให้ไป100นะคะ อันนี้ไก่ทองนะคะ ไก่ทองต้นละ80 บาทนะคะ เป็นไม้กระถาง4 นิ้ว ตัวนี้ไก่ทองเป็นบอนหายากนะคะ เป็นบอนเก่าค่ะ ตัวนี้มันจะคล้ายๆพันวัง แต่เส้นใบกระดูกใบจะคนละแบบกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นไก่ทองเพิ่งเห็นต้นเดียวค่ะ พันวังก็จะมีนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ เพื่อเปรียบเทียบกัน อันนี้จะเป็น กวนอิมนะคะ กวนอิมจะอยู่ที่ราคาต้นละ35 บาท 3 ต้น100นะคะ กวนอิมจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้สวยมากนะคะ ชื่อว่าพญาพานทองนะคะ มีไซส์50 กับ 80 นะคะ ใครสนใจแบบไหนก็แจ้งได้นะคะ นี่อันนี้มันจะหูใบสะโพกใบกว้างนะคะ สวยมาก เดี๋ยวถ้าเดินผ่านต้นแม่แล้วจะพาไปชมนะคะ ตัวนี้เป็นหนุมานจองถนนนะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ ตัวนี้แคนเบอรี่สตาร์นะคะ50 บาท แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเทพอัสดงนะคะ50 บาทเช่นเดียวกันนะคะวันนี้จะคัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นราคาเริ่มต้น35 บาทนะคะเผื่อใครสนใจ ตัวนี้ชื่อซับเศรษฐีค่ะต้นละ50 บาทนะคะซับเศรษฐี พญาพันวังจะประมาณนี้นะคะต้นละ50 บาทมันจะกัดแบบนี้ค่ะนะคะกัดแดงนะคะ กำแพงแสนก็มีนะคะต้นละ50กระถาง4 นิ้วเช่นเดียวกันตัวนี้จะชื่อกัลยานะคะ50 บาทนะคะ น่าจะมีต้นเดียวค่ะกัลยานะคะ ตัวนี้นะคะ มีคือหนูไม่แน่ใจชื่อนะคะน่าจะเป็นพระไวยนะคะตับขุนช้างขุนแผนนะคะสีแดงก้านแดงแบบนี้เอาไปต้นละ50 บาทค่ะพระไวยนะคะ อันนี้ไก่ฝรั่งนะคะไซส์กระถาง4 นิ้วก็จะต้นละ50 บาทนะคะแต่กระถางใหญ่ที่หนูลงคลิปก่อนนู้นจะมีกระถาง6 นิ้วต้นละ150ก็มีนะคะ นี่ค่ะสำหรับใครที่ชอบฮกหลงนะคะเป็นไม้นอกตู้ก็คือกัดสีแล้วนะคะ นี่มันจะมีเป็นฟอร์มประมาณนี้นะคะ ฟอร์มประมาณนี้นะคะนี่ค่ะ ถังประมาณ 5.5 นะคะอันนี้ให้ไป130 บาทนะคะ130นี่ค่ะทุกกระถางเลยนะคะกระถางละ130กัดสีเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเลือกให้สวยๆทุกท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ130 บาทนะคะฮกหลงนะคะกัดสีเรียบร้อยค่ะค่ะอันนี้จะเป็นกุมภกันนะคะตัวนี้จะมีหูใต้ใบด้วยนะคะยักษ์กุมภกันนี่ค่ะ เผื่อใครอยากได้อันนี้เป็นไม้หน่อนะคะกัดสีแล้วนะคะ ก็อยู่ในกระถางน่าจะเป็น 5.5 นะคะน่าจะไม่ถึง6 นิ้ว อันนี้ให้ไป170 บาทนะคะ170 บาทมีหูเรียบร้อยนะคะเป็นไม้หน่อกัดลายเรียบร้อยค่ะ สูงสวยด้วยนะคะนี่ค่ะ ต้นใหญ่แล้วนะคะแล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุมภกันเหมือนกันเป็นไม้นอกตู้นะคะ นี่วางอยู่ข้างๆตู้อยู่ชายคานะคะเดี๋ยวดูให้นะคะตัวนี้ก็นี่เริ่มมีหูแล้วนะคะ เท่าที่ดูนะคะมีหูบ้างแล้วนี่ นะคะ นี่ค่ะเริ่มมีแล้วนะคะตัวนี้จะเป็น3ต้นเลยนะคะนี่3ต้น1 2 3นะคะที่เห็นนี่มี3ต้นแล้วนะคะ อันนี้ให้ไป300 บาทนะคะ300 บาทเป็นฟอร์มกอ3ต้นเลยนะคะกัดสีแล้วนะคะ เป็นกุมภกันเหมือนกันค่ะยักษ์กุมภกันฟอร์มกอนะคะมี3ต้น เอาไปที่300 บาทค่ะอันนี้นะคะชื่อว่านางเกาสุริยานะคะอันนี้ใบไหม้ไปแล้วนะคะโดนแดดจัดเลยค่ะเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดนะคะกลางวันก็จะแดดจัดมากนะคะอันนี้มีแบ่งต้นละ80 บาทนะคะ หรือว่า50 บาทค่ะ50 บาทนะคะจะได้เท่ากับ รอบที่แล้วนะคะนางเกาสุริยาเนี่ยค่ะเมื่อวาน ว่าจะพามาดูต้นแม่ฮกหลงนะคะฮกหลงจะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้มีแบ่งอยู่ที่ต้นละ80 บาทนะคะกระถาง4 นิ้ว อันนี้สอนรักนะคะสอนรักอันนี้ราคา80 บาทค่ะสวยมากนะคะกัดชมพูนะคะเป็นลูกศรเลยอันนี้นะคะจะเป็นลูกไม้กลมนะคะกลมออกแบบ มันจะออกม่วงๆน้ำตาลนะคะสวยมากตัวนี้ต้นละ80นะคะเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่นะคะ อันนี้เป็นขุนขจรเดชค่ะขุนขจรเดชจะให้ไปต้นละ35 บาทนะคะ3ต้น100ค่ะพามาดูต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้สีชมพูนะคะที่มีต้นแบ่งเมื่อกี้ต้นหนึ่ง นะคะ ใหญ่มากนะคะแล้วก็ใบแบบว่า อลังการค่ะสีแจ่มมากนะคะตัวนี้เป็นไม้จอมของเขานะคะนี่เทียบกับมือหนูใหญ่มาก นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวพามาดูต้นนี้นะคะที่ให้ดูต้นลูกไปเมื่อสักครู่นี้ เนี่ยค่ะมันจะเป็น แบบน้ำตาลอมม่วงนะคะนี่สวยมากนะคะหูใบเขาจะแปลกนะคะหนูเรียกลูกไม้นี้เป็นลูกไม้ใบพัดนะคะทรงคล้ายๆใบพัด ค่ะมาดูตรงนี้กันต่อนะคะก็จะมีเอาต้นนี้ก่อนละกันนะคะตัวนี้เป็นพญาหงส์ค่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน นี่อันนี้เป็นเทพทรงศีลนะคะเทพทรงศีลเพิ่งเห็นต้นเดียวเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นรูปหัวใจเลยนะคะนี่ค่ะตามในกล้องเลยเขาจะกัดชมพูมานะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่80 บาทนะคะเทพทรงศีลค่ะ ล่างนี่ค่ะทะลุหมดแล้วนะคะ อันนี้นางยักษ์วิชุดานะคะ150 บาทนะคะนางยักษ์วิชุดานี่ค่ะป้ายสวยมากนะคะตัวนี้นี่ค่ะพญาหงส์นะคะ พญาหงส์ก็จะเป็นไม้ที่มีหูใต้ใบแบบนี้นะคะ นี่ ก็อันนี้ให้ไปอยู่ที่150 บาทนะคะ150ไซส์กระถาง4นะคะ หรือสีโคบุตรนะคะตัวนี้ให้ไป80 บาทค่ะโตกัดสวยมากนะคะอันนี้เป็นใบไผ่สีเหลือบค่ะสวยดีนะคะ นี่สีมันจะเหลือบๆอันนี้ให้ไปกระถางละ80 บาทค่ะ ซูสีไทเฮานะคะ50 บาทตัวนี้แดงมากนะคะแดงแป๊ดเลย นี่ค่ะ50 บาทนะคะอันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะคะหน้าออกชมพูนะคะ นี่แอบติดป้ายมานิดนึงด้วยอันนี้ให้ไป80 บาทค่ะศิลาหุ้มทองอินทรรังสรรค์นะคะไซส์50 บาทก็ยังมีอยู่นะคะหรือว่าไซส์100ก็สั่งมาได้ค่ะ ตัวนี้เป็นไก่แก้วมาลัยทองนะคะเป็นตัวแผงนะคะ แผงแต่ก็กัดสีมาแล้วนะคะ นี่แผงมันจะกัดออกชมพูนิดนึงอันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะมีอยู่1 2ต้นค่ะมี2ต้นนะคะฟอร์มเท่าๆกันเลย นี่ค่ะอันนี้ตะละแม่จันทานะคะต้นละ50 บาทค่ะตัวนี้เป็นพระรามนะคะพระรามอันนี้ก็เอาไปอยู่ที่80 บาทนะคะพระราม นี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรพญาหงส์นะคะพญาหงส์น่าจะอยู่ร่วมกับทับทิมบุรพานะคะตัวนี้กระถางเดียวกันเลยอันนี้ก็ให้ไป170 บาทนะคะ ตัวนี้ชื่อทรพาทรพีนะคะทรพาทรพีให้ไป150 บาทตัวนี้ค่อนข้างหายากนะคะ อันนี้สีสาครค่ะ สีสาครให้ไป100ค่ะ สวยมาก สำหรับใครที่รอหงส์ดรุณนะคะ กัดสีแล้วเริ่มกัดแล้วนะคะ ไซส์กระถาง4นิ้วนะคะ นี่ อันนี้ให้ไปหงส์ดรุณ100 บาทค่ะ เป็นไม้ค่อนข้างหายากนะคะ หงส์ดรุณ อันนี้เป็นมังกรทองแบบว่าไม่มีกาบนะคะ อันนี้80ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกันหาชาลีนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่200นะคะ สวยมากเป็นบอนเก่านะคะ ตัวนี้ อันนี้บอนเก่าสีแดงนะคะ ที่หนูเคยพาชมบ่อยๆ ตัวนี้ต้นละ50ค่ะ อันนี้เป็นยักษ์กุเปลันนะคะต้นละ150ค่ะ นี่ค่ะ ต้นแม่พญาพันวังก็จะประมาณนี้นะคะ ใบพิ้วๆค่ะ ตัวนี้มีแบ่ง50นะคะ ที่ให้ดูต้นลูกไป ตัวนี้จะเป็นต้นแม่หยาดฝนเดี๋ยวนะคะ ออมเสาแป๊บหนึ่งอันนี้ดามหลังคาสแลนไว้นะคะ อันนี้เป็นหยาดฝนค่ะ ต้นแม่ใบแข็งมากใบยาวนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ อันนี้มีแบ่ง80นะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเมฆพับค่ะ เมฆพับก็จะมีแบ่ง50 บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นม้ากันทกะนะคะ3ต้นร้อยต้นละ35 บาทค่ะ อันนี้เป็นกวนอูแผงนะคะ ชื่อหนูไม่แน่ใจ แต่ถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะ กวนอูแผงเขาจะให้ชื่อว่า พญาชาละวันนะคะ แต่ถ้ามีเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวหนูจะขึ้นชื่อให้นะคะ เดี๋ยวหนูจะไปเช็คอีกทีนะคะ มีอยู่3ต้นนะคะ กวนอูแผงก็จะให้ไปต้นละ50 บาทค่ะ ดาวเพียงดินนะคะ ตัวนี้กระถาง4นิ้วให้ไป3ต้น100แล้วกันนะคะ สีป้ายค่ะ ต้นละ50นะคะ ตัวนี้นกสดายุยังมีอยู่ค่ะ ต้นละ90 บาท ตัวนี้สวยนะคะ นกสดายุ อันนี้ดาราพันธุ์ค่ะ ดาราพันธุ์ สวยนะคะ ตัวนี้ก็จะให้ไปที่ดาราพันธุ์ให้ไปที่90ค่ะ ดาราพันธุ์ อันนี้เป็นแก้วโกเมนนะคะ ต้นละ90 บาท อันนี้โตสวยค่ะ นางสวะหะนะคะ ต้นละ50ค่ะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ตัวนี้จะกัดออกม่วงๆค่ะ แววมยุรานะคะ50 บาท นี่ค่ะ สวยนะคะบอนเก่าค่ะ แก้วโกเมนเนี่ยค่ะ ต้นแม่จะประมาณนี้นะคะ วันนี้อาจจะสลับต้นแม่ต้นลูกให้ชมไปนะคะ เพราะว่าจะได้นึกภาพออกนะคะ ว่าโตมาจะเป็นประมาณไหน อันนี้หลวงราชเสน่หานะคะ ต้นแม่นี่ สีชมพูเลย พูแป๊ดแป๊ดเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นลูกนะคะ ว่ามีไซส์มันน่าจะมีไซส์50นะคะ นี่50หรือว่าไซส์3ต้นร้อยจะมีเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ นี่เป็นต้นแม่ของทรัพย์เศรษฐีค่ะ อันนี้มีแบ่ง50 บาทนะคะ นี่ค่ะ ลูกไม้หนูมันจะกัดประมาณนี้ค่ะ สวยมาก แล้วก็ตัวนี้เป็นอินทรารังสรรค์ค่ะ มีแบ่ง50 100นะคะ ใครสนใจไซส์ไหนก็ทักมาถามได้เลยนะคะ ไซส์กระถาง4นิ้วนะคะ หงสุวรรณนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่3ต้น100ค่ะ หงสุวรรณนะคะ หงหยกจะประมาณนี้ค่ะ ต้นละ80 บาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีสองรักนะคะ อันนี้ต้นละ100ค่ะ สีสองรัก อันนี้จะเป็น My Love นะคะ My Love ตัวนี้เป็นแบบว่าใบสวยนะคะ สีสวย อันนี้ให้ไปต้นละ เอาไปอยู่ที่70 บาทแล้วกันนะคะ My Love หยดเลือดนางพิมพ์นะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ นี่เป็นเจ้าจักรพรรดิแบบไม่ด่างนะคะ50 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ลองเลือกชมก่อนได้นะคะ ว่าชอบแบบไหน เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นตาละแม่จันทาที่หนูเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ จะประมาณนี้ สีแจ่มมากนะคะตาละแม่จันทามีแบ่งต้นละ50ค่ะตอนนี้เราก็ตรงนี้จะรกหน่อยยังไม่ได้ถอนหญ้านะคะ นี่ตอนนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูอีกนะคะ ว่ามีพันธุ์อะไรอีกบ้าง นี่ค่ะในสวนยามเย็นวันนี้นะคะ แดดฝนจะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นละ80 บาทค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นมหาราชานะคะ ต้นละ50 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นตีเมฆนะคะ ต้นละ200 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นพรหมฤาษีค่ะ ต้นละ80นะคะก้านแดงแป๊ดเลยนะคะ นี่ปีกกินนารีนะคะ ต้นละ80 บาทนะคะ ไซส์นี้เหมือนหนูจะขายไป50นะคะ50 บาทค่ะปีกกินนารีนี่ค่ะนพเก้าแผงนะคะจำไม่ได้แล้วใครถามนะคะนพเก้าแผงจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ไป3ต้น100นะคะต้นละ35 บาทค้ากับราคาเท่ากันได้นะคะ เช่น ขุนสีโคจะคงแบบนี้นะคะค้าได้เลยนะคะอันนี้เป็นหนุมานจองถนนค่ะต้นละ50นะคะ อันนี้ก็พญาพันทองต้นละ50ค่ะ สีสวยนะคะ แดงเป็นกลุ่มดีเลย นี่ค่ะ หลวงราชเสน่หาจะมีไซส์นี้นะคะ ให้ไปต้นละ50 บาทค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็นม้าสีหมอกนะคะ ต้นละ100 บาทตัวนี้ นี่ค่ะ สวยนะคะ ค่อนข้างทำยากเหมือนกันม้าสีหมอก ไก่อันนี้นะคะ ไก่มเหสวนมีอยู่ต้นหนึ่งค่ะ ไซส์นี้ก็ให้ไปอยู่ที่60 บาทนะคะ ไก่มเหสวนต้นสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้มหาราชานะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ เหลือไม่กี่ต้นแล้วค่ะ ตัวนี้สวยมากนะคะ กัดแล้วแบบในแดงใบแข็งเลยนะคะ ใช้เวลานิดนึงแต่ว่าสวยคุ้มค่านะคะ อันนี้จะเป็นม้า ม้าอีกแล้วนะคะ ม้าเห็นม้าสีหมอกม้ากันทกะนะคะม้าอีกแล้ว อันนี้เป็นกุมภกันนะคะ กุมภกันก็ให้ไปอยู่ที่ ต้นละ50 บาทค่ะ กุมภกัน นี่ค่ะ อันนี้หริพุนชัยนะคะ200 บาทนะคะหริพุนชัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นกวนอิมนะคะ ถ้าเป็นกอแล้วจะสวยแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวค่ะอ๋อวันนี้ลืมให้ดูกวนอูเลยนะคะ กวนอูก็ราคาเท่ากันนะคะ เป็นสีแดง นี่ค่ะ อันนี้เมืองเชียงใหม่นะคะ ออกดอกไปเมื่อคืนแล้วไม่ทันนะคะอันนี้ เมืองเชียงใหม่ อันนี้ก็มีแบ่งนะคะ ต้นละ80 บาท เป็นใบกลมนะคะ เม็ดขาวเม็ดใหญ่นะคะ เป็นใบกลมสีออกแดงแดงแบบแดงชมพูนิดนึงนะคะ นะคะ ประมาณนี้ อันนี้ต้นแม่เขานะคะ ต้นลูกมีแบ่งอยู่ที่80นะคะ เผื่อใครสนใจชื่อเมืองเชียงใหม่นะคะค่ะสาวารินตอนโตจะประมาณนี้นะคะ ถ้ากระถางใหญ่ก็จะมีแบ่ง150นะคะ เป็นไม้นอกตู้ด้วย อันนี้เป็นแม่พันธุ์เขานะคะ มีหนุมานออกศึกค่ะ มีแบ่งต้นลูกกระถางละ50 บาทนะคะ กระถาง6นิ้วก็จะอยู่ที่130นะคะ เหมือนจะมีลูกติดด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็กระถาง6นิ้วคุ้มนะคะ หนูแนะนำเลย ก็หรือถ้าใครอยากได้ตั้งแต่กระถาง4ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ นี่ค่ะสุนทรภู่ใบจะประมาณนี้นะคะ ใบแข็งมากนะคะ มีแบ่ง50นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไก่ฝรั่งนะคะ ไก่ฝรั่งก็มีแบ่ง50 บาทค่ะ นี่มาดูดาวเพียงดินจะเป็นประมาณนี้นะคะ ดาวเพียงดิน มีแบ่ง3ต้น100นะคะ สีสวยค่ะนี่เพชรมณฑลนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่มีแบ่งนะคะ เพชรมณฑลน่าจะเหลืออีก1ต้นนะคะ โอ้กระแจะจันใบใหญ่มากค่ะ ฝั่งนู้นสีแดงนะคะ อันนี้ใบสวยมากค่ะ อันนี้ให้ไปกระถางละ250นะคะ หนูไม่มีชื่อนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ ใบผิวสวยมากสีชมพูนะคะ กระถาง6นิ้ว มันเหมือนเป็นใบออกแนวใบหอกนะคะ250 บาท ใบผิวสวยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเพชรมณฑลค่ะ อ้าวย้อนแสง เพชรมณฑลก็จะให้ไปที่200 บาทนะคะ กระถาง6นิ้วใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ กัดมาแล้ว อันนี้เป็นพญามัจจุราชนะคะ450 บาท สีสวยเข้มมาก ใบแข็งเป๊ะเลยนะคะ ตัวนี้ใบแข็งมาก450นะคะ กระถาง6นะคะ ใครสนใจ อันนี้เป็นบอนค่อนข้างหายากนะคะ นี่ ต้นมันแข็งมากนะคะ ดูจากใบนะคะ ไม่ค่อยทิ้งใบนะคะ ตัวนี้ร่ำรวยนะคะร่ำรวยร่ำรวยเป็นไม้ป้ายนะคะ สวย นี่ค่ะ ก็แค่นั่งนะคะ <laughs> จะได้ไม่โดนแดดหลบแดดกันก่อนนะคะ เพราะว่าแสงมันเข้ากล้องนะคะ นี่ ร่ำรวยนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ป้ายใบออกจับมนๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้หนูให้ไปที่290 บาทนะคะ ชื่อว่าร่ำรวยค่ะ ตัวนี้290ค่ะ มีกระถางเดียวนี่แหละค่ะ แวะมาดูนะคะ ไม้ที่ปลูกกระถางสีนะคะ ใช้เวลากว่าจะแบบว่าเข้าฟอร์มแบบที่มีแบ่งนะคะ มันก็จะใส่มาจากชิ้นแบบนี้ค่ะ ที่ ช่วยกันปลูกนะคะ ก็จะค่อยๆโตมาเรื่อยๆนะคะ จะใช้เวลาประมาณถ้าแบบว่าอากาศดีๆเลยน่าจะประมาณ2เดือนนะคะ2 ถึง 3 เดือนถึงจะได้จำหน่ายนะคะ จะได้แบ่งออกไปนะคะ ตอนนี้มันก็จะแบบประมาณนี้ค่ะ บางอันก็ใบเดียวบางอันก็2ใบ อันนี้เป็นไม้ชุดเดียวกันนะคะ แต่ว่าสังเกตดูแต่ละอันจะโตไม่เท่ากันนะคะ ค่ะอันนี้เป็นเพชรพันล้านนะคะ จะมีแบ่ง3ต้น100ค่ะไอชนนะคะต้นละ100ยังมีนะคะ กระถาง4นิ้ว อันนี้เป็นหนุมานอมพระพานะคะต้นละ50 บาทนะคะ ก็พายจันทร์ต้นนี้หนูให้ไปอยู่ที่ เอาไปที่100 บาทค่ะพายจันทร์เผื่อใครอยากได้คังจินดานะคะ นี่ค่ะคังจินดา กอใหญ่มากนะคะ ตัวนี้หนูขอ120 บาทนะคะ อยู่ในกระถาง4แต่เอาไปอัพกระถางสบายเลย120ค่ะคังจินดา ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรดาแม่พันธุ์นอกตู้นะคะ นี่แหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกนะคะ นี่อันนี้เป็นต้นแม่พรหมฤาษีค่ะดูก้านมันนะคะ นี่สวยมาก ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ส่วนใครสนใจพันธุ์อะไรก็ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ อ๋อนี่ค่ะพญาพานทองจะประมาณนี้ มันใบใหญ่ได้กว่านี้นะคะ อันนี้มันเป็นจอมที่ยุบไปนะคะ อันนี้มีแบ่ง50ค่ะ